สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะเราอยู่กับช่อง Welly's Club ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไร วันนี้นะคะเรา
นี่แม่มีซื้อขนมมาฝาก
มีขนม ที่ไม่รู้จัก เหรอ
บอกแม่ซื้อมาฝาก
มันคือขนมอะไรอะ
ซื้อมาฝากเอาดูเอาออกมาให้ดูสิ
นี่คือ เดี๋ยวเขาหยิบออกมาสองอันเฮ้ยทุกคน อันนี้เราเคยเห็นอยู่ เราเคยเห็นที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ
ขนมอะไรรู้จักไหมเอามาดูสองอัน
ไม่ รู้จักมันมีสองอันมีแบบไม่มีงากับมีงานะคะ
อันนี้แบบ
มีงา
และอีกแบบ
ไม่มีงาแล้วทุกคนถ้าเกิดทุกคนเห็นน่ะ
บอกใครรู้จักมั่ง
มันเป็นลายไม่เหมือนกับอันนี้จะเป็นนกเกาะต้นไม้ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เป็ดเหรอ
อ่ะจาน ลองแกะอันธรรมดาก่อนดิ
มีน้ำให้แกปะเนี่ย
อ่ะลองแกะอันธรรมดาอย่าหกนะคะใส่จาน
แม่ถ่ายอยู่เลยเปล่า
ใส่จานไว้
ทุกคน
เอาไงสิ
ตื่นเต้นนะ
ช่วยไหมหรือทำได้
ไม่ทำได้
อ่ะมาใส่จานนี่ค่ะ
เอาทั้งอันเลยเหรอ
หนูล้างมือแล้วใช่ไหมอ่ะมาใส่จานค่ะ
ค่ะ ทั้งอันเลยเหรอ
อ่ะทั้งอันสิคะ ขนมเขาเรียกเลยขนมโบราณ
กลิ่นมันแบบ กลิ่นมันแบบ
ไหนดูชิ
กลิ่นมันพูดไม่ถูกกับมัน
อ่ะดม
เดี๋ยวขอดมหน่อย
เหมือนอะไร
เดี๋ยว
สมัยฉันขายอันละบาท อันประมาณฝ่ามือ
กลิ่นมันคือ
1บาทอ่ะลองกินสิ
งั้นเดี๋ยวเรา กัดเลยเหรอ
หัก เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวขอนิดเดียวได้ไหมข้างนี้ได้ไหมทุกคนเอาข้างนี้นะ
เป็นไง
มันแบบ เป็นผงๆหวานๆหนูไม่ชอบ
มาดูขนมต่อ อ้าว
ไม่ชอบ
เป็นไง
ไม่ชอบ
ไว้ทำไมอะ
เพราะว่ามันหวานมาก
มัน หวานมากยังไง
มันหวานอ่ะ มันหวานแล้วก็มันรู้สึกเหมือนเป็นผงๆแป้งๆยังไงไม่รู้มันพูดไม่ถูกกับทุกคน
อีกอันหนึ่งอะจะรสชาติเดียวกันไหม
ลองดู
โห กินไปแค่เนี้ย นิดนึง
ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นว่าหนูกินหรือเปล่านะ
ไหนมาม่าชิมดิ เนี่ยมันเหนียวเหนียว
ใช่มันเหนียวมาก
นี่ หักมาเลย แป้งขนมโก๋
วันในอร่อยอร่อย
เขาเรียกว่าขนมโก๋รู้จักปะ
อ๋อขนมโก เฮ้ยใช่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 ขนมโก
โก เดี๋ยวมาใส่
ใช่ใช่ใช่ขนม
มันก็เป็นแป้ง เป็นขนมโบราณในสมัยตั้งแต่
วันนี้ก็เป็นวันไหว้พระจันทร์เนาะ
สมัยตั้งแต่มาม่าตอนเด็กแล้ว
นี่อันนี้เป็นแบบนี้งานนะคะ ถ้าเราคาดเดานะมันน่าจะมีแค่แบบ งามันน่าจะไม่มีมันแค่จะเป็นเม็ดๆแล้วรสชาติ
อ่ะ งั้นหักชิม หักชิม
โอ้ยเยอะเกิน
อ่ะ ไม่เป็นไร ชิมก่อน
เอาตรงมีงาเยอะ
เดี๋ยวรีบกินไปเท่านี้ อืม
อันนี้หวานกว่าอีกอะทุกคน
อืม
หวานกว่า แต่มันยังโอเคกว่าเพราะมันยังมีรสชาติงา แม่ลองกินดู แม่ลองกิน
สรุปกินได้แค่ไหนเนี่ย อ้าว ไม่อร่อยเหรอ
ไม่ชอบ
เอาตัวเพื่อนๆได้กินไปแค่ไหนเนี่ย
เรากินไปเท่านี้ถ้าแบบเม็ดข้าวเท่าเม็ดข้าว อันนี้ก็กินเท่าเม็ดข้าวเหมือนกันกินเท่าเม็ดข้าวทุกคน
เป็นงาผสมน้ำตาล
เนี่ยกินเท่านี้ทุกคน
แป้งผสมน้ำตาล
กินเท่านี้เท่านี้
กินไปแค่นี้
ลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย